รีวิวการใช้เครื่องนะครับ โอ้โห โอ้โห ของ เป็นไงบ้างครับ สุดยอดนะครับ โอ้โห
นายคิดว่านี่มันเป็นพรสวรรค์งั้นเหรอ นายคิดว่าฉันใช้เวลาเท่าไหร่กว่าฉันจะทำได้ขนาดนี้ ฉันฝึกมาเยอะมากเลยนะ แต่ไอตอนที่ฉันฝึกน่ะ ไม่มีใครเห็นตอนที่ฉันลำบาก ไม่มีใครเห็นตอนที่ฉันพยายามเลย เขาเห็น
แจ็ค หม่าได้พูดไว้ว่า เมื่อคุณขายของออนไลน์คนแรกที่จะเชื่อคุณ คือคนแปลกหน้า เพื่อนคุณจะตั้งกำแพงใส่คุณ เพื่อนกินจะตีตัวออกห่างคุณ และครอบครัวจะดูแคลนคุณ แต่ในวันที่คุณประสบความสำเร็จที่สุด คุณจะเป็นคนจ่ายทุกครั้งที่รวมตัว